ของหวานได้มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ย
เอ่อ
ของหวาน
พี่ครับเดี๋ยวเช็คบิลเลยนะครับ
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะคุณลูกค้า ผู้ชายท่านนี้ได้จ่ายแล้วค่ะ
ดีมาก โอ้โหแหม ตัดหน้าตลอดเลยนะจ๊ะ
ขอโทษนะครับคุณผู้ชายพอดีบัตรมีปัญหานะครับ
เดี๋ยวเอาบัตรใบนี้ไปแทนนะครับ อ่า
สบายใจ
นี่ครับ
เฮ้ย แล้วนี่จะรีบกลับกันปะเนี่ยหรือว่าอยู่คุยกันก่อน
เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พี่
เชิญ
หนูลืม
นานๆเจอกันที
ประทานโทษค่ะ
เออเออ นานๆเจอกันทีเนาะ
บอกทำไมวะ
ขอประทานโทษค่ะคุณผู้ชายบัตรของคุณก็รูดไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ
อ้าว
ย่า
อ๋อค่ะคุณแม่กำลังจะกลับแล้วค่ะ อืมคือต้องขอตัวกลับก่อนนะคะพอดีว่าลืมให้อาหารแมวอะค่ะคุณแม่โทรตามแล้วอะค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน บ้านเราทางเดียวกัน ผมขอกลับเป็นคนดิ
ไปสิไปกลับด้วยกัน
เออ you I มีเงินสดแค่สามพันอะ you ลองไปคุยกับที่ร้านเอาเองแล้วกันนะว่ายังไงอะ เออ งั้น I กลับบ้านก่อนละ อ๋อ you ไม่ต้องไปส่งนะ I กลับเองได้อะ เอ้ย I ขอค่ารถกลับบ้านหน่อยละกันนะ กลับละ see you bye
เอ่อไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ
อ๋อไม่มีครับ